สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำประจำเดือนกันยายน สองห้าหกหก นะคะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะ เริ่มจากพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Devil ถ้วยค่ะ หกไม้ ห้าไม้ Page of Wands Nine of Swords สี่ถ้วยค่ะ สองดาบ Death Page of Cup โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองกับคนรักนะ ถามว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ถือว่ารักกันแบบผูกพันกันมาในระยะหนึ่งในระดับหนึ่งค่ะ ในตรงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงนะ ในตรงนี้เลยทำให้อาจจะมีคนเข้ามาดิวคนเข้ามาขายขนมจีบให้คุณเพิ่มขึ้นในเดือนนี้ก็ได้นะคะ เพราะพลังงานของสี่ถ้วยเข้ามานะ แปดถ้วยค่ะ ที่ผ่านมาคุณเคยผิดหวังอกหักเรื่องความรักมาในตรงนี้ค่ะ แปดถ้วยนะคะ คุณกลัวผิดหวัง คุณกลัวเสียใจกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะตรงนี้นะคะ คุณมีเรื่องให้คิดให้กังวลใจค่ะ ภายในใจคุณมันเหมือนกับ เอ่อ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงเรื่องราวในอดีต คิดถึง เอ่อ เรื่องที่คุณเคยผิดหวังเสียใจมาค่ะ ในตรงนี้ไม่ move on นะ แล้วทำให้ความรักปัจจุบันอะเหมือนกับมีความสุขดี แต่ใจคุณอะมันเก็บไป คิดเครียดๆกับเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆค่ะ ในตรงนี้จะทำให้ไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่ควรนะคะ ในตรงนี้ต้อง move on ออกมา ก้าวออกมาจากอดีต ก้าวออกมาจากความผิดหวัง ความเสียใจที่เคยเกิดขึ้นค่ะ พลังงานของหกไม้ค่ะ ยังไงแล้ว สถานการณ์ในหลายๆคนนะคะ ในหลายๆคู่ของชาวธาตุไฟ ถ้ามีการโกรธกันงอนกันกับคนรักค่ะ จะได้กลับมาคืนดีรีเทิร์น จะได้กลับมาคุยกันใหม่ หกไม้ค่ะ ในตรงนี้นะคะ ในหลายๆคู่ของชาวธาตุไฟที่มีการโกรธกันงอนกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ จะได้กลับมาคุยกันใหม่ จะได้กลับมาคืนดีรีเทิร์นกันใหม่ค่ะ อีกในหนึ่งค่ะ ในหลายๆคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ อาจจะเริ่มต้นขึ้น แล้วก็ และความสัมพันธ์จะกลับมา happy ending อีกครั้งหนึ่งนะคะ มองว่าปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามันเกิดจากความไม่เข้าใจ มันเกิดจากความหวาดระแวงค่ะ เพราะว่าพลังงานของ Nine of Swords แล้วก็ห้าไม้ขึ้นมานะ พลังงานของสี่ถ้วยมองว่ามีคนเข้ามาเตาะเข้ามาขายขนมจีบคุณ แล้วทำให้เกิดประเด็นหึงหวงกันเกิดขึ้นได้ค่ะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ เป็นการ เรื่องของ เอ่อ ทัศนคติเรื่องของนิสัยค่ะ นิสัยของคุณนิสัยของเขาที่เหมือนกับเป็นข้อเสียของกันและกันนะคะ ที่ยังไม่สามารถจะรับกันได้ ในตรงนี้ก็ทำให้มีปัญหามีประเด็นกันได้นะคะ Page of Wands นะ ความผูกพันระหว่างคุณกับเขาค่ะ มันยิ่งนานวันยิ่งรักกันมากขึ้นกว่าเดิม ยิ่งตัดกันไม่ขาดค่ะในตรงนี้ ค่ะ พลังงานของสองดาบ เหมือนประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในหลายๆคู่ค่ะ ไม่สามารถจะตัดกันได้นะ แล้วก็มันมีการงอนกัน มีการ ไม่คุยกันนะคะ ในตรงนี้ แต่ก็บอกเลยว่ายังมีพลังงานของหกไม้มารองรับนะ ยังไงแล้วยังเคลียร์ใจกันได้ ยังไงแล้วยังมีโอกาสที่จะกลับมา return คืนดีค่ะ ในหลายๆคู่ก็เป็นไปได้ค่ะว่า อาจจะกำลังตามง้อตามตื้อกันอยู่ก็ได้นะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของ Death เข้ามานะ แล้วตามมาด้วย Page of Cups นะคะ มองว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาที่มีปัญหาที่มีประเด็นกันนะคะ ในตรงนี้นะ จะค่อยๆหมดไป คุณกับเขาจะต้องกลับมาเคลียร์ใจกัน เปิดอกเปิดใจคุยกันค่ะ คุยกันด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ในตรงนี้ คุยกันดีๆ คุยกันแบบ เพื่อหาข้อยุติ เพื่อหาการแก้ไขปัญหาค่ะ ในตรงนี้มองว่ายังคุยกันได้ ยังเคลียร์ใจกันได้นะ แล้วมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์กลับมา happy ending อีกครั้งหนึ่ง Page of Cups ค่ะ มันเหมือนสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนความหวาดระแวง ความรักความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่าเขารักคุณไม่มากพอ ส่วนเขาก็อาจจะคิดว่าเขาคุณรักเขาไม่มากพอก็ได้นะ ในตรงนี้แล้วมันทำให้มันเหมือนกับ ไม่มั่นใจกันสักทีอะค่ะ แล้วมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไม่มีความสุขเท่าที่ควรนะ ยังไงแล้ว Mika มองว่ายังคุยกันได้ ยังสามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้ค่ะ ระหว่างคุณกับคนรัก ค่ะ ยังไงแล้วพลังงานของคุณในช่วงเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาขายขนมจีบ คนที่จะเข้ามาแอบเตาะนะ ในมองมองตรงเนี้ย ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟเองนะที่จะมีคนเข้ามาดิว มีคนเข้ามา ขอโอกาสที่อยากคบอยากคุยอะค่ะ เพราะด้วยพลังงานของคุณเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูง ในตรงนี้ค่ะเป็นไปได้สูงเลยว่าในหลายๆคนนะคะ ชาวธาตุไฟจะมีคนเข้ามาจีบคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ในเดือนนี้ แล้วอาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นขึ้นได้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าในเดือนนี้เขาคิดยังไงอยู่ เกณฑ์ความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นยังไงบ้างคะ สิบไม้ค่ะ Nine of Cups เจ็ดดาบนะคะ The Star ค่ะ แปดไม้ ห้าเหรียญ Eight of Pentacles The World สิบเหรียญค่ะ ตามมาด้วยเจ็ดไม้ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของคนรักของคุณนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ก็บอกเลยว่ามันก็มีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาเช่นกัน ก็เหมือนกับคุณทั้งคู่ เอ่อ พลังงานบวกกันแมทกันนะคะ ในตรงนี้เป็นเรื่องการหึงหวง เป็นเรื่องการตาม follow กันค่ะ ในตรงนี้เป็นไปได้ว่าเขาจะหึงหวงคุณ เขาจะตาม follow ตามดูคุณนะ เพราะว่าในเดือนนี้เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ มีออร่า แล้วว่ารู้สึกระแคะระคายว่าอาจจะมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาทัก อาจจะดูจากทางโซเชียลก็ได้นะคะ ในตรงนี้ Nine of Cups เช่นกัน เขารู้สึกว่าคุณอาจจะรักเขาไม่มากพอ แล้วก็มีความหวั่นใจ มีความหวาดระแวงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะ พลังงานของ The Star นะคะ เขาก็อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ยังไงแล้วคุณยังเป็นคนที่ถูกอกถูกใจเขา พลังงานของแปดไม้ เขาอาจจะหาทริปท่องเที่ยว ทริปเที่ยวร่วมกับคุณ แล้วก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ เป็นการเดินทางร่วมกันค่ะ ก็เป็นไปได้เช่นกัน แล้วก็ในในหลายๆคู่ที่โกรธกันนะคะ เขาจะกลับมา return คืนดี เขาจะกลับไปคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะในตรงนี้ พลังงานของห้าเหรียญนะ เป็นพลังงานของความเหงาความอ้างว้างค่ะ เขารู้สึกว่าคุณดูแลเขาไม่มากพอ คุณให้เวลาเขาไม่มากพอ ในตรงนี้เขารู้สึก เอ่อ ว้าเหว่ รู้สึกน้อยใจอะค่ะ ประมาณนี้เนาะ Eight of Pentacles ค่ะ The World ค่ะ ยังไงแล้วเขามั่นคงกับคุณนะ เขารักเขาผูกพัน เขาจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาเกิดอะไรขึ้น เขาพร้อมที่จะก้าวผ่านมันไป เขาพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ เพื่อรักครั้งนี้กับคุณนะคะ อีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่าในช่วงนี้เขาอาจจะเป็นช่วงที่ make money อะค่ะ เป็นช่วงที่ทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยนะ ค่ะ พลังงานของเจ็ดไม้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เขาตามส่องมีความหวาดระแวง มีความกังวลเนาะ กลัวคนจะมาเข้าใกล้คุณ กลัวจะมีคนเข้ามาจีบคุณค่ะ ในตรงนี้เพราะพลังงานของเจ็ดไม้ขึ้นมา ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาจะมาจากเรื่องหึงหวงซะส่วนใหญ่นะคะ ในเดือนนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคู่ที่โกรธกันนะคะ จะมีโอกาสได้กลับมา return คืนดีกันไหมนะคะ ในตรงนี้พลังงานขึ้นมาเป็น Queen of Wands นะคะ สามไม้ Wheel of Fortune เจ็ดถ้วยนะคะ King of Pentacles The Fool King of Cups The Sun ค่ะ Temperance และ Nine of Swords นะคะ ในตรงนี้ค่ะ ยังไงแล้ว สำหรับชาวธาตุไฟแล้วนะ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีให้เขามั่นคงค่ะ คุณไม่คิดที่จะคบเขาแบบเล่นๆอยู่แล้วนะ ในตรงนี้ค่ะ เขาจะกลับเข้ามาขอเคลียร์ใจกับคุณ ขอโอกาส return คืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่ง Wheel of Fortune ค่ะ พลังงานของอุปสรรคปัญหาต่างๆ จะค่อยๆคลี่คลายไปนะคะ ความรักความเข้าใจจะค่อยๆกลับมาค่ะ ในตรงนี้จะ มีพลังของเอ่อ สิ่งที่มันไม่ดีอะค่ะ มันจะหมดไป สิ่งใหม่ๆจะเข้ามาจะ happy ending ขึ้นค่ะ คุณก็คิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะคะ ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ที่โกรธกันไป ที่ move on จากกันไป หรือว่าที่เงียบกันมาที่มีการงอนกันนะคะ คุณก็รู้สึก ไม่ดีหรอก คุณก็รู้สึกเหงาเหมือนกันแหละ ในตรงนี้คุณก็รู้ใจตัวเอง เขาก็รู้ใจตัวเองแล้วนะว่าต่างคนต่างขาดกันไม่ได้ค่ะ ในตรงนี้มีการกลับมาสานความสัมพันธ์กันต่อแล้ว The Fool เข้ามา ไม่อยากคิดเยอะคิดมากอีกต่อไปค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์พร้อมที่จะเจอพร้อมที่จะลุยนะคะ ในตรงนี้ เพียงขอแค่ไปให้สุดทางรักครั้งนี้ ขอแค่ยังมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์นะ King of Cup ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มันทำให้เอ่อรู้สึกได้ถึงความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นะ ไม่สามารถที่จะเชื่อใจได้เต็มร้อยเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะถอดใจนะ ยังไงแล้วยังไปต่อได้ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ The Sun Temperance นะคะ ยังไงแล้วก็เห็นความรักความสัมพันธ์สามารถที่จะกลับมา return คืนดีและสานความสัมพันธ์กันต่อได้ ยังไงแล้วยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ระหว่างคุณกับเขา ยังไงแล้วตัดกันไม่ขาด ยังไงแล้วยังได้ไปต่อกันอยู่ค่ะ Nine of Swords มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์การ เหมือนมีทริปกระชับความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ ในตรงนี้ หรือว่าคุณกับเขาค่ะ มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วมันทำให้ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้นะ ในตรงนี้แล้วจะทำให้เกิดปัญหากัน แต่มองว่าในตรงนี้คุณกับเขาสามารถเคลียร์ใจกันได้ เปิดใจคุยกันค่ะ รับฟังปัญหาของกันและกันแล้วก้าวผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ในตรงนี้ยังสามารถ คืนดี return กันได้ไปต่อกันได้ สานความสัมพันธ์กันได้ใหม่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ หกถ้วยค่ะ Nine of Wands The Tower Eight of Swords Nine of Cups เจ็ดเหรียญ เก้าไม้ค่ะ The Moon ค่ะ สามถ้วยค่ะ ขอโทษค่ะ สามเหรียญค่ะ และ สิบเหรียญ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้ว เขายังเป็นคนที่ take care ดูแลคนได้ อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็เหมือนกับช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะ ต่างฝ่ายต่างปรับตัวเข้าหากัน ต่างฝ่ายต่างคอยช่วยเหลือกันค่ะ ในตรงนี้นะคะ อืม Nine of Wands ค่ะ ความรักความสัมพันธ์เริ่มนิ่ง เริ่มอยู่ตัว ไม่มีความหวานแหวว ไม่ได้แบบว่ามีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีเรื่องเซอร์ไพรส์ ไม่โรแมนติกค่ะ แต่ยังไงแล้วยังไปต่อกันได้ แล้วยังไงแล้วให้ระมัดระวังเรื่องที่จะมีปัญหามีประเด็นกันนะคะ ระหว่างคุณกับคนรัก เพราะว่า The Tower ขึ้นมา อาจจะเป็นแบบเรื่องเล็กๆที่ไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นก็เป็นประเด็นกันได้นะคะ ในตรงนี้ทั้งคำพูดทั้งการกระทำก็ขอให้ระมัดระวังนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ค่ะ Eight of Swords แต่ยังไงแล้วตัดกันไม่ขาด ยังมีเกณฑ์การกลับมา return คืนดี แต่ก็เหมือนกับยังมีการโกรธ มี มีอะไรที่แบบงอนๆนอยๆอยู่อะ ยังไม่ได้แบบดีกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะเหมือนกับว่าในช่วงเนี้ยเรื่องของระหว่างคุณกับเขาอะ จะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังนะ Nine of Cups ค่ะนะคะ ความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนความหวาดระแวงนะ เหมือนกับว่ารู้สึกว่าในช่วงเนี้ยเหมือนคุณไม่ค่อยดูแลเขาหรือเขาไม่ค่อยดูแลคุณนะคะ เกิดความน้อยใจในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ พลังงานของเจ็ดเหรียญค่ะ กลับมาทบทวนตัวเองนะว่าต่างฝ่ายต่างคิดอะไรอยู่ในตอนนี้ ยังคิดที่จะมีกันและกันอยู่ไหม ยังรักกันเหมือนเดิมไหม เหมือนกลับมานั่งทบทวนบริบทความรักของตัวเองค่ะ ปัญหาระหว่างคุณกับเขาที่เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆค่ะ อาจจะเป็นเรื่องทัศนคติ อาจจะเป็นเรื่องนิสัยของเขา นิสัยของคุณที่มันรู้สึกว่ามันต้องปรับเข้าหากันน่ะ แต่ว่าต่างฝ่ายต่างยังไม่ปรับมาค่ะ ในตรงนี้เวลานั้นก็จะมีประเด็นกันเกิดขึ้น The Moon ค่ะ บางครั้งบางทีคุณก็เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาเครียดมาคิดเพียงคนเดียวค่ะ บางทีเรื่องบางเรื่องมันยังไม่เกิด หรือว่ายังไม่ได้มีประเด็นขึ้นมา แต่คุณเครียดนำหน้าไปก่อนแล้วค่ะ ในตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องความคิดของตัวเองด้วยนะคะ เพราะมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไม่มีความสุขนะ สามเหรียญค่ะ ยังไงแล้วยังเลือกที่จะ อ่า ผูกพันและยังเลือกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อนะ ระหว่างคุณกับเขา มีการมองเรื่องอนาคตร่วมกัน มีเกณฑ์การแบบวางแผนร่วมกันแล้วค่ะ ว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันแบบไหน หรือว่าจะแต่งงานตอนไหน ซื้อบ้านซื้อรถตอนไหนนะคะ พวกนี้เริ่มมีการเริ่มพูดคุยกันแล้วนะ พลังงานของสิบเหรียญค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ก็มีความ เอ่อ มีความ happy ending รออยู่ข้างหน้าค่ะ ยังไงแล้วคุณก็ยังเป็นคนที่ตรงสเปคตรง type เขา เขาตรงสเปคตรง type คุณ ในตรงนี้มองว่าเป็นพลังงานของ เอ่อ คู่กันนะคะ ระหว่างคุณกับเขา อืม ยังไงแล้วความรักความสัมพันธ์ก็มี เอ่อ เกณฑ์ที่จะ happy ending มีเกณฑ์ที่ เอ่อ สานความสัมพันธ์กันต่อไปถึงขั้นที่สามารถที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันได้นะคะ ในตรงนี้ ยังไงเราก็ให้ลดการหึงหวงให้ลดประเด็นเรื่องการใช้อารมณ์ใส่กันนะคะ เพราะมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไม่มีความสุข ยังไงแล้วคุยกันดีๆ มีปัญหาอะไรก็เคลียร์ใจกันด้วยเหตุผลนะ เข้าใจกันให้มากๆ จับมือกันให้แน่นพอค่ะ เพื่อจะก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไป เพราะว่ามองว่า พลังงานความรักระหว่างคุณกับเขายังมีอยู่ยังดีอยู่อะค่ะ ยังไปต่อกันได้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาทดสอบใจทดสอบรัก เป็นการทะเลาะกันจะทำให้ กลับมารักกันได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะในตรงนี้นะ ยังไงมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ